และต่อจากนี้นะคะพวกคุณจะต้องต่อสู้กันเองเพื่อเอาตัวรอดให้ได้กับบททดสอบความละเอียดและความแม่นยำหรือ Pressure Test
สิ่งที่คุณต้องทำก็คือ ไข่พะโล้
เฮ้อไข่พะโล้เหรอ
ทุกคนเคยทำแน่นอน
ก็ไม่เห็นยากนี่
ไข่พะโล้แบบไข่ตานีครับ
ไข่ตานี
ไข่ตานี เคยได้ยินชื่อมันเป็นอะไรวะ
รู้จักแต่ยางมะตูม
ตานีมันกี่นาทีวะต้มไม่รู้เลยครับ
จะประกอบไปด้วยไส้หมูหมู3ชั้นเต้าหู้และไข่พะโล้แบบตานี3ฟองภายในเวลาเพียง45 นาทีครับ
ตามหลักเขาจะทำไข่เป็นตานีก่อนแล้วก็แช่ลงน้ำพะโล้แช่ไว้ทั้งคืนเลยมันถึงจะเป็นแบบสีน้ำตาล45 นาทีเชฟโจทย์อะไรครับเนี่ย
ไข่พะโล้ในแบบที่เราต้องการข้อแรกไข่ทั้ง3ฟองจะต้องมีสีน้ำตาลเสมอกันและเป็นไข่ตานีนั่นก็คือไข่ขาวสุกไม่เละส่วนไข่แดงมีความเยิ้มน่ากิน แบบนี้ค่ะ
มันสุกกำลังดีเลยและสีข้างนอกมันก็สวยด้วยก็เหมือนจะง่ายแต่ก็ยากค่ะ
อยากให้เป็นไข่ตานีต้องต้มแป๊บเดียวแต่ว่าเนื้อไข่เป็นสีน้ำตาลต้องต้มให้นานมันขัดแย้งกันนะครับ
และเรามีไข่ให้คุณแค่3ฟองเท่านั้น
โอ้โห โอ้ยตายแล้ว
3ฟองนี้ก็คือห้ามพลาดเลย
ข้อที่2หมู3ชั้นจะต้องนุ่มไส้จะต้องไม่เหนียวและไม่มีกลิ่นคาว ข้อสุดท้ายพะโล้ต้องมีความเค็มหวานกลมกล่อมค่ะ
มันเป็นอะไรที่หินมากสมกับเป็น Pressure Test จริงๆ
และสำหรับริต้านะคะเราจะให้คุณใช้เนื้อวัวและไส้วัวแทนเนื้อหมูค่ะตอนนี้ขอเชิญทุกคนประจำที่ station ค่ะ
ทำพะโล้อะค่ะถ้าเกิดมันจะอร่อยหรือว่ามันเข้าเนื้อเนาะมันต้องเอาไปค้างคืนอยู่แล้ว45 นาทีเอาอะไรไปทัน
แคทจะไม่กลับบ้านวันนี้แคทจะรอด
ในการแข่งขันรอบนี้นะคะเราได้เตรียมซอสปรุงรสฝาแดงที่มีความหอมเข้มข้นเหมาะสำหรับอาหารในแนวต้มและตุ๋นไว้ให้พวกคุณเป็นเครื่องปรุง
โอเคอย่างน้อยก็ยังมีตัวช่วย
ทุกคนพร้อมไหมคะ
พร้อมค่ะ
พร้อมครับ
ถ้าพร้อมแล้ว เริ่มค่ะ
Haley Konya, H group.